สี่ราศีที่มีโชคมีลาภก่อนที่จะเข้าพรรษานี้นั้น ท่านจะหยิบจับอะไรทำอะไรก็จะมีความสำเร็จเกิดขึ้น ทั้งหมดมีอยู่สี่ราศีในช่วงของก่อนที่จะเข้าพรรษาปีนี้ ท่านจะทำอะไรก็จะมีโชคมีลาภทำอะไรก็จะเป็นเงินเป็นทอง คนรักก็จะมีเข้ามาหาท่านในช่วงนี้ถือว่าดวงของท่านที่เกิดอยู่ทั้งหมดมีอยู่สี่ราศีนี้จะมีความโดดเด่นอย่างมากในช่วงของเดือนกรกฎาคมที่ถึงนี้จะทำอะไรก็จะมีคนให้กำลังใจและมีคนคอยสนับสนุนท่านไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานการเงินโชคลาภและความรักทุกสิ่งทุกอย่างนั้นจะมีแต่สิ่งดีๆปรากฏขึ้นกับทั้งหมดสี่ราศีนี้เรามาฟังกันสิว่ามีราศีของเราอยู่บ้างหรือเปล่าในช่วงของเดือนมกราคมนี้ทั้งหมดสี่ราศีที่โชคดีในช่วงของเดือนนี้ นั่นก็คือราศีที่สี่คือราศีมีน ท่านใดที่เกิดอยู่ในราศีมีนนับตั้งแต่ในช่วงของวันที่ สิบห้า ของเดือนมีนาคมไปจนถึงวันที่สิบสองของเดือนเมษายนนี้นั้น ก็เข้ามารับฟังดวงของท่านได้ว่ามีการเปลี่ยนแปลงอะไรกันบ้าง ในช่วงนี้สำหรับในช่วงของเดือนกรกฎาคมนี้ชาวราศีมีนนั้นจะมีโชคมีลาภทำอะไรก็จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นกับตัวของท่านทางนั้นไม่ว่าจะหยิบจับเงินทองหรือว่าจะทำงานอะไร ก็จะได้ทุกสิ่งทุกอย่างจะมีคนให้กำลังใจและมีคนสนับสนุนท่านอีกมากมายในเรื่องของการงานถือว่าชาวราศีมีนนั้นจะได้งานที่ดีทำ ท่านยิ่งขยันยิ่งทำงาน ท่านก็ยิ่งมีเงินมีทองเป็นกอบเป็นกำเข้ามาบางคนนั้นมีจนเหลือเก็บเหลือฝากอีกต่างหากในช่วงนี้ชาวราศีมีนนับว่ามีโชคมีลาภมีโอกาสดีๆเข้ามาท่าน ในช่วงนี้ในเรื่องของการเงินอีกเช่นเดียวกันชาวราศีมีนนั้น ท่านจะหยิบจับอะไรในช่วงนี้จะมีความสำเร็จอย่างง่ายดายก่อนที่จะเข้าพรรษานี้นั้นดวงของชาวราศีมีนจะ ไม่ด้อยน้อยกว่าราศีใดๆทั้งนั้นทำอะไรก็ไม่ติดไม่ขัดทำอะไรก็มีแต่ความรุ่งเรืองการทำมาหากินก็มีความโดดเด่นหยิบจับอะไรก็มีความสำเร็จเกิดขึ้นชาวราศีมีนในช่วงนี้จะมีคนนิยมยกย่อง ไม่ว่าท่านจะทำอะไรไปเหนือไปใต้ไปทางไหนก็มีคนคอยดูแลเหมือนกับว่าตัวของท่านนั้นมีเสน่ห์พูดจาอะไรก็มีคนเชื่อฟังมีคนถามไถ่ถึงท่านอยู่เรื่อยๆในช่วงนี้ขอให้ทุกท่านนั้นตั้งอกตั้งใจจะทำอะไรก็ให้ท่านรีบลงมือทำได้เลยชาวราศีมีนนั้นจะมีโอกาสได้รับสิ่งดีๆในช่วงนี้ในเรื่องของคู่ครองอีกเช่นเดียวกันในช่วงนี้ท่านก็มีความสุขทำอะไรก็มีความสนุกสนาน ในเรื่องของการทำงานก็ช่วยเหลือซึ่งกันและกันทำอะไรก็ไม่มีการขัดกันหรือไม่มีการทะเลาะเบาะแว้งท่านใดที่เกิดอยู่ในราศีมีนในช่วงของเดือนกรกฎาคมนี้ก่อนที่จะเข้าพรรษานี้นั้นถือว่าดวงของท่านนั้นอยู่ในเกณฑ์ที่ดีเงินทองก็จะมีวิ่งเข้ามาท่านอยู่เรื่อยๆเพราะฉะนั้นท่านใดที่เกิดอยู่ในราศีมีนก็นับว่ามีโอกาสดีๆนับว่ามีโชคมีลาภอีกเช่นเดียวกันนี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในราศีมีนในช่วงของเดือนกรกฎาคม ต่อมาเรามาดูราศีที่สามของเดือนกรกฎาคมก่อนที่จะเข้าพรรษานี้นั้น ท่านจะมีโชคมีลาภอีกหนึ่งราศีนั่นก็คือราศีกุม ท่านใดที่เกิดอยู่ในราศีกุมในช่วงนี้ถือว่าโอกาสทองของท่านนั้นก็มาถึงแล้วในช่วงนี้ทำอะไรก็จะมีความสำเร็จการเงินการทอง ก็จะมีหมุนเวียนเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆหยิบจับอะไรในช่วงนี้ก็จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นชาวราศีกุมนั้นจะได้รับแต่สิ่งดีๆผลบุญที่ท่านทำไว้ในช่วงก่อนนั้นก็จะมาเสริมมาหนุนให้ท่านนั้นมีโชคมีลาภหยิบจับอะไรในช่วงนี้ย่อมจะมีความสำเร็จเกิดขึ้นชาวราศีกุมดวงของท่านก่อนที่จะเข้าพรรษาในปีนี้ถือว่าดวงของท่านนั้นดีมาแรงทำอะไรก็มีความสำเร็จเกิดขึ้นกับตัวของท่านทั้งนั้น เรามาดูในด้านของการงานอีกเช่นเดียวกันชาวราศีกุมนั้นก็มีงานทำที่ดีไม่ว่าจะเป็นงานเล็กงานใหญ่งานอะไรก็แล้วแต่ท่านก็จะมีงานทำอยู่ตลอดเป็นงานที่ดีเป็นงานที่ยั่งยืนและถาวรการงานของท่านนั้นยิ่งทำยิ่งขยันท่านก็ยิ่งมีเงินมีทองเป็นกอบเป็นกำในช่วงนี้ถือว่าชาวราศีกุมนั้นจะมีโอกาสดีๆเข้ามาหาท่านหลายช่องทางในเรื่องของโชคลาภก็รู้สึกว่าดวงของท่านจะมีโชคมีลาภด้วยในช่วงของก่อนที่จะเข้าพรรษานี้นั้นชาวราศีกุมนั้นจะมีโอกาสได้รับทรัพย์จับเงินก้อนโชคใหญ่ก็จะมีเข้ามาหา ในช่วงนี้ดวงชะตาของท่านนั้นจะไม่ด้อยน้อยกว่าราศีใดๆชาวราศีกุมในช่วงของเดือนกรกฎาคมนี้ในเรื่องของการงานก็ดีการเงินก็ดีเรามาดูในด้านโชคลาภก็มีในช่วงนี้ชาวราศีกุมนั้นจะมีโอกาสได้รับทรัพย์จับเงินหมื่นเงินแสนในช่วงของกลางเดือนกรกฎาคมนี้ ถือว่าชาวราศีกุมนั้นจะทำอะไรก็ท่านรีบลงมือทำได้ในช่วงนี้การลงทุนไม่ว่าจะลงทุนอะไรจะเป็นการค้าขายหรือท่านจะลงทุนเกี่ยวกับในเรื่องของเกษตรกรหรือชอบบางคนชอบรับจ้างก่อสร้างต่างๆก็จะมีงานเข้ามาเกยท่านอีกมากมายเพราะฉะนั้นท่านใดที่เกิดอยู่ในราศีกุมในช่วงของเดือนกรกฎาคมท่านจะไม่เดือดร้อน ในเรื่องของคนรักคนใคร่ก็ดีเอาอกเอาใจพูดจากันดีจะไม่ทะเลาะเบาะแว้งและจะไม่มีการพูดเหน็บแนมหรือว่ามีการพูดอะไรต่ออะไรหรือว่ามีการหวาดระแวงในช่วงนี้จะไม่มีเกิดขึ้นกับชาวราศีกุมความรักของท่านจะสดชื่น ท่านอาจจะมีบุตรเต็มบ้านมีหลานเต็มเมืองก็เป็นไปได้ความรักของท่านนั้นจะไม่มีอะไรมาเหนี่ยวรั้งได้ท่านจะมีความสุขกันยิ่งยิ่งขึ้นไปเพราะฉะนั้นท่านใดที่เกิดอยู่ในราศีกุมก็นับว่ามีโชคมีลาภในช่วงของเดือนกรกฎาคมนี้ ต่อมาเรามาดูราศีที่สองกันบ้าง ในช่วงนี้นั่นก็คือราศีมังกร ราศีมังกรท่านใดที่เกิดอยู่ในระหว่างวันที่สิบห้าของเดือนมกราคมไปจนถึงวันที่สิบสองของเดือนกุมภาพันธ์ท่านก็เข้ามารับฟังดวงของท่านได้ว่าเป็นอย่างไรในช่วงของเดือนกรกฎาคมที่อยู่นี้นั้นท่านใดที่เกิดอยู่ในราศีมังกรในช่วงนี้ก็ถือว่าดวงของท่านนั้นจะมีสิ่งที่ท่านต้องระวังก็คือในเรื่องของการงานในช่วงของเดือนกรกฎาคมนี้ถ้าหากว่าท่านทำงานอะไร ต้องระมัดระวังไว้บ้างในช่วงนี้ถ้าหากว่าท่านทำงานส่วนรวมรวมกันหลายคน รวมกันเป็นกลุ่มเป็นก้อนอันนี้ให้ท่านระวังเกี่ยวกับอารมณ์หรือคำพูดคำจาอย่าใจร้อนทำอะไรรวมกันก็ให้ท่านใจเย็นๆเข้าไว้บางสิ่งบางอย่างอาจจะเกิดขึ้นเราไม่พอใจก็ให้ท่านเอาหูไปนาเอาตาไปไล่จะเป็นการดีถ้าหากว่าเรา มีความใจร้อนหรือว่ามีความโมโหอาจจะมีเรื่องมีราวเกิดขึ้นกับคนที่ร่วมงานด้วยกันความคิดเห็นอาจจะมีการแตกต่างกันสำหรับท่านที่ทำงานร่วมกันหลายคนในช่วงนี้ท่านระวังไว้ในช่วงของต้นต้นเดือนกรกฎาคมนี้ แต่สำหรับในเรื่องของการเงินการทองท่านใดที่เกิดอยู่ท่านใดที่เกิดอยู่ในราศีมังกรในช่วงนี้ในเรื่องของการเงินการทองก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีท่านจะมีจับจ่ายใช้สอยอยู่เสมอท่านอยากได้อะไรในช่วงนี้ก็ย่อมได้ไม่ว่าจะเป็นของเล็กของใหญ่ของถูกของแพงท่านใดที่เกิดอยู่ในราศีมังกรก็จะมีโอกาสได้ สิ่งของนั้นๆในเรื่องของเงินทองนั้นท่านไม่เคยเดือดร้อนท่านเป็นคนที่เรียกว่ามั่งมีร่ำรวยก็ว่าได้ชาวราศีมังกรจะหยิบจับทำอะไรก็โดยมากจะมีผลดีจะมีความสำเร็จเกิดขึ้นเงินทองนั้นชาวราศีมังกรถือว่าหาง่ายทำอะไรก็เป็นเงินเป็นทองเป็นกอบเป็นกำเข้ามาท่านทางนั้นในช่วงของเดือนกรกฎาคมในเรื่องของสุขภาพและพลานามัยก็ให้ท่านระวังไว้สักหน่อยในช่วงของปลายเดือนปลายเดือนกรกฎาคมอาจจะมีการติดเชื้อหรืออาจจะ เป็นหวัดเป็นโน่นเป็นนี่อาจจะมีการต้องล้มหมอนนอนเสื่อได้เพราะฉะนั้นให้ท่านระวังไว้การไปเหนือไปใต้ไปทางไหนอีกเช่นเดียวกันในเรื่องของอุบัติเหตุอาจจะมีเกิดขึ้นได้เล็กๆน้อยๆท่านระวังไว้ในช่วงนี้ถ้าหากว่าท่านจะไปไหนก็ท่านอย่าประมาทก็แล้วกันการเดินการเหินอีกเช่นเดียวกันชาวราศีมังกรต้องระมัดระวังสำหรับท่านที่สูงอายุในช่วงนี้ก็ให้ท่านระมัดระวังในเรื่องของการเดินการเหินจะไปเหนือไปใต้ท่านระวังไว้อาจจะไปเหยียบของมีคมหรืออาจจะไปเจอ สัตว์ที่มีพิษอาจจะทำให้ท่านนั้นเดือดร้อนได้ให้ท่านระวังไว้นี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในราศีมังกรในช่วงนี้ ต่อมาอันดับที่หนึ่งของเดือนกรกฎาคมนี้ก็ต้องยกให้กับชาวราศีธนูท่านใดที่เกิดอยู่ในราศีธนูในช่วงของเดือนกรกฎาคมนี้ถือว่าท่านมีโอกาสดีๆหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานการเงินโชคลาภในช่วงนี้จะมีเข้ามาหาท่านในเรื่องของการงานชาวราศีธนูจะเหน็ดเหนื่อยหน่อยเกี่ยวกับในเรื่องของการงานท่านอาจจะต้องไปทำงานต่างถิ่นต่างแดนหรืออาจจะต้องมีการออกนอกพื้นที่ในช่วงนี้ให้ท่านระมัดระวังในเรื่องของการเดินการเหินหรือในเรื่องของการงานในช่วงนี้อาจจะมีงานเข้ามาอยู่เรื่อยๆงานจุกงานจิกทำอะไรก็ให้ท่านระมัดระวังไว้ทำแล้วจะมีคนให้กำลังใจ และมีคนให้ ความคิดเห็นต่างๆนานาในช่วงนี้ท่านใดที่เกิดอยู่ในราศีธนูในเรื่องของการงานบางทีบางครั้งนั้นเราก็จะต้องตามใจเขาบ้างการทำงานส่วนรวมหรือตามงานรวมกันหลายคนอันนี้ท่านระวัง อาจจะมีความคิดเห็นไม่ตรงกันก็มีในช่วงนี้อาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้งเกิดขึ้นได้การชิงดีชิงเด่นอีกอย่างหนึ่งในช่วงนี้ให้ท่านระวังไว้บ้างการคบคนอีกเช่นเดียวกันท่านใดที่เกิดอยู่ในราศีธนูท่านจะคบใครก็ให้ท่านระวังไว้ในช่วงนี้เขาอาจจะไม่จริงจังหรือว่าไม่จริงใจอะไรกับเราหน้าไหว้หลังหลอกคนพวกนี้ให้ท่านระวังไว้อาจจะมีเกิดขึ้นกับตัวของเราได้ในเรื่องของการทำงานก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีเรามาดูในเรื่องของการเงินการทองกันบ้างชาวราศีธนู ในช่วงของเดือนกรกฎาคมนี้ ในเรื่องของการเงินการทองท่านจะไม่เดือดร้อนท่านจะมีเงินทองจับจ่ายใช้สอยอยู่เสมอการเงินนั่นถือว่าหาไม่ยากท่านเป็นคนที่หาได้คล่องหยิบจับอะไรในช่วงนี้ก็เป็นเงินเป็นทองก็ว่าได้ในเรื่องของการทำมาหากินถือว่าดวงของท่านนั้นอยู่ในเกณฑ์ที่ดีทำอะไรก็มีคนให้กำลังใจ และมีคนคอยสนับสนุนท่านในช่วงนี้ในเรื่องของสุขภาพก็เป็นอยู่บ้างเล็กๆน้อยๆให้ท่านระวังไว้อาจจะมีการเจ็บป่วยเกิดขึ้น โดยที่เรียกว่าโรคเก่าๆอาจจะเกิดขึ้นกับตัวเราได้เพราะฉะนั้นในท่าน ระวังไว้จะเป็นการดี ในเรื่องของสุขภาพถ้าหากว่าท่านไปพบแพทย์พบหมอบ่อยครั้งก็จะไม่เกิดขึ้นในช่วงนี้ก็ต้องขอขอบคุณที่เข้ามารับฟังดวงของท่านจนครบกันในวันนี้ก็ขอทุกท่านที่ฟังกันแล้วจงโชคดีไม่ว่าท่านจะนึกคิดอะไร อยากได้อะไรในช่วงนี้ ก็ให้ท่านได้ดังใจที่ท่านมุ่งมั่นและปรารถนานึกถึงเงินก็ให้ไหลมาเทมาอีกเช่นเดียวกันถ้าหากว่าท่านนึกถึงทองก็ให้ไหลมากองหน้าบ้านเงินทองนั้นให้มีเข้ามาหาท่านอีกมากมายอยากได้อะไรในช่วงนี้ก็ให้มีเข้ามาหาท่านทั้งลาภทั้งยศหรือว่าทั้งเงินทั้งทองให้ได้ดังใจที่ท่านมุ่งมั่นและปรารถนาให้อายุมั่นขวัญยืนกันทุกคนเอาไว้พบกันในคลิปใหม่อีกครับ สวัสดี